มาดูกันว่า Camry หรือ Accord รถอะไรน่าใช้กว่ากันนะครับสำหรับยุคน้ำมันตอนนี้พร้อมเปรียบเทียบให้ดูครับ ดูให้จบจะได้รู้ว่าตกลงถ้าคุณจะซื้อรถ คุณจะซื้อ Camry หรือ Accord รุ่นไหนดีกว่ากันครับ ตามงบประมาณที่คุณมีไม่เกิน หกแสน บาทครับ สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมวันนี้เราจะมารีวิวตามงบประมาณที่ทุกท่านถามมาเยอะมากนะครับ ผมอยากได้รถที่เป็นซีดานไซส์ใหญ่หรือ D-Segment รุ่นไหนดี ถ้างบประมาณประมาณ ห้าถึงหก แสนนะครับ ถ้าไม่ใช่รถยุโรปเนี่ยอยากได้รถที่ดูดีเนี่ยมีรถรุ่นไหนที่ให้เลือกในตลาดบ้างนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเอามารีวิว สอง รุ่น เป็นรุ่นที่ขายดีในช่องผมแล้วก็พี่ๆถามมาค่อนข้างเยอะ ซ้ายมือของผม Toyota Camry ตัว สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสาม นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคู่กับ Honda Accord Gen เก้า ปี สองพันสิบสาม เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น สองจุดสี่ อี แอล เป็นเครื่อง สองพันสี่ สองคันนี้งบประมาณ ห้าแสน บาทเท่านั้น ห้าแสน นิดๆ เป็นงบประมาณที่ตอนนี้ผมว่าพี่ๆ หลายๆท่านอยากได้รถที่ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ขับไปดูดีเนี่ย ผมแนะนำทั้งสองคันนี้เลย มาดูรายละเอียดก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสาม นะครับ ที่สำคัญคันนี้ไม่แค่ แปดหมื่น เท่านั้น รถมือเดียวครับ คันนี้ได้สภาพดีมาก หายากนะครับ รถมือเดียวเนี่ยดูแลดีๆเนี่ย ผมว่าใช้ได้อีกนาน ส่วนขวามือผมนะครับ เป็น Honda Accord ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เป็นเครื่อง Earth Dream ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองพันสี่ นะครับ ไมล์แสนหก คันนี้เป็นรถของผมเอง วันนี้อยากรีวิวทั้งสองคันเลย สิ่งที่ไอเดียผมที่ผมอยากจะแนะนำตามสไตล์ของผมนะ มาดูข้อแรกกันก่อน สเปคเครื่องแล้วก็ภายในภายนอกครับ สเปคแรกนะครับ Camry นะ ถ้านับภายนอกนะครับ ทั้งสองอย่าง ถ้าคุณดูลุคข้างนอกนะ ความใหญ่นะครับ จริงๆ Accord ถ้าเทียบสเปคใหญ่กว่าครับ แต่ใหญ่กว่าไม่เยอะ ไม่กี่เซน ความยาวของ Accord จะใหญ่กว่า Toyota จะสั้นกว่า ถ้ามาดูสเปคของเครื่องยนต์ ตัวนี้เครื่องยนต์สเปคของเขาเนี่ย เอา สองจุดศูนย์ ทั้งคู่แล้วกันนะ สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ จะเป็นสี่สูบแถวเรียง สองพัน ซีซี คู่กับเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ ให้แรงม้าประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า จริงๆเป็นบล็อกเดียวกับบล็อกตัวก่อนหน้านี้นะครับ เป็นบล็อกยอดนิยมของประเทศไทยเลย ซึ่งข้อดีคือมันดูแลง่ายมาก ถ้าเทียบกับ Accord นะครับ เอา สองจุดศูนย์ ก่อนนะ Accord สองจุดศูนย์ ก็เป็นเครื่อง สี่ สูบแถวเรียง สองพัน เหมือนกัน ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้ ร้อยหกสิบ แรงม้า แรงม้าของตัวนี้จะเยอะกว่านะครับ เป็นเครื่อง Earth Dream เกียร์อัตโนมัติจะเป็นเกียร์ ห้า สปีด ดังนั้นความใหม่นะครับ ตัว Honda จะใหม่กว่า ทั้งทั้งที่ สอง ตัวนี้นะ ตัวรถนะครับ ออกมาสเปคปีเดียวกันเลย ถ้าถามถึงการอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ผมว่าพอๆกัน ผมเคยใช้ สองจุดศูนย์ เนี่ย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของตัว Accord จะดีกว่านิดนึงนะครับ เนื่องจากด้วยเกียร์นะ แต่ถามผมว่าถ้าวิ่งระยะยาวๆ Camry ไม่กินน้ำมัน ออปชั่นการดูภายนอก ถ้าเทียบ สอง คันนี้นะครับ Accord ออกมาประมาณ สิบสาม ปีเดียวกับตัว Camry Camry จะออกมาก่อนปีนึงนะครับ ผมจำไม่ได้น่าจะหลักเดือนเลย สเปคออปชั่นภายนอกนะครับ จริงๆ ถ้าเทียบ สองจุดศูนย์ เนี่ย Accord ให้มาเยอะกว่า เยอะกว่า Camry เรามาเทียบกับ สองจุดสี่ เลย วันนี้นะครับ ราคาฝั่งซ้ายนะ ผมเคยตั้ง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ วันนี้ราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันนี้ Accord ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้เราลดให้หมื่นหนึ่งเลยเหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอย่างนี้ครับ คันนี้เพิ่ง service มาอีก สองหมื่น กว่าบาทนะครับ เปลี่ยนทุกอย่างที่ตัว Accord ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบคันแต่ละรุ่นเปรียบเทียบกันทั้งสองคันเนี่ย ห้าแสนกว่าบาทอะไรคุ้มกว่ากันครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาเทียบภายนอกกันเนาะ ทั้งสองคันนะครับ ราคาต่างกันแค่ สองสามหมื่นนะครับ หรือจริงๆ ถ้าเทียบรุ่นเดียวกันเนี่ย จริงๆ Accord จะจะแพงกว่า Camry นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทั้งๆที่ Camry จริงๆ ออกมือหนึ่งแพงกว่านะครับ ผมว่าด้วยกลไกตลาดเนาะ คนอาจจะชอบมือสอง คนอาจจะชอบ Accord มากกว่า ซึ่งผมว่าไม่เถียงนะ ขายอาจจะขายง่ายกว่า แต่จริงๆ Camry ก็ขายดีนะครับ แล้วก็รถหาไม่ได้เลย สองคันนี้นะครับ ห้าแสนกว่านะครับ ได้อะไรบ้าง คันซ้ายมือเนี่ย ทาง Accord เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะครับของเครื่อง สองพันสี่ ตัวขวาเนี่ยจะเป็น สองพัน สองจุดศูนย์ จี นะครับ ก็คือ สอง เครื่อง สองพัน ออปชันทาง Honda เนี่ย ถ้าเทียบสเปคเท่ากันก็จะได้มากกว่าอยู่แล้ว แล้ว สองจุดสี่ ก็จะได้มากกว่านะครับ ดูไฟก่อน ทั้ง สอง คัน ถ้าเป็น Accord สองจุดศูนย์ เนี่ย ไฟจะเป็นไฟลูกแก้วดวงเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี คาดกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟลูกแก้ว สอง อัน ซึ่งปรับตามองศาเลี้ยวด้วยนะครับ กระจังหน้าแบบนี้เลยนะ กระจังหน้า Honda สองจุดศูนย์ สองจุดสี่ มีเหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ส่วน Camry นะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟลูกแก้วนะครับ ตัวท็อปจะเป็นลูกแก้วอันนึงนะครับ คล้ายๆกับตัวท็อปแบบนี้เลยนะครับ จะสวยกว่า แล้วก็จะปรับตามมุมเลี้ยวเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นไฟดวงเดียว ข้อดีนะครับ อย่างหนึ่งคือ Camry ซ่อมถูกกว่านะครับ ไฟ Accord เนี่ย ถ้าเสียเนี่ยรู้เรื่องเลยนะฮะ หลักหมื่นนะครับ ต้องหาซื้อมือสองเอา แต่ก็เท่าที่ผมใช้มา มันก็ไม่เสียนะครับ กระจังหน้า ถ้าตัว Camry ก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น feeling นะ ถ้าถามผมนะ ความสปอร์ต Accord ภายนอกสปอร์ตกว่านะครับ ความนุ่มนวลแล้วก็ดูหรูหรา Camry หรูหรากว่านะครับ ด้วยตัวล้อครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวท็อป มันจะให้ล้อขอบ สิบแปด มานะครับ ก็สวยงามนะครับ ส่วน Camry จะได้ขอบ สิบหก นะครับ จะได้ความนุ่มนวลกว่านะครับ แบชตัวนี้จะเห็นมี วี ที ไอ นะครับ กระจกข้าง อ่า มาดูกระจกข้าง กระจกข้างมีไฟเลี้ยวทั้งคู่นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหลอดไฟฮาโลเจนนะครับ ซึ่งก็ แอล อี ดี ก็ดูดีกว่าแหละ แต่ฮาโลเจนดูแลรักษาง่ายกว่านะครับ แต่ที่สำคัญออปชันนี้ครับ จะมีเฉพาะคันนี้นะครับ ก็คือ lane keeping ก็คือมีกล้องนะครับ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายให้ดูนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย กล้องตัวนี้จะถ่ายมุมอับทางฝั่งซ้ายนะครับทำให้เห็นทุกอย่างได้ ชัดเจนมากขึ้น มิติรถนะครับ อย่างที่บอกว่า Accord ก็จะยาวกว่านะครับ คันนี้เนี่ยได้เดิมหมดเลยนะครับ สีเดิมๆหมดทั้งโรงงานทั้งสองสีเป็นสีเดิมนะครับ ทั้งสองตัวจะไม่มีซันรูฟเหมือนกัน เรื่องต่อไปนะครับ ที่ควรคุยก็คือเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน มันสามารถใช้ อี แปดห้า ได้นะครับ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี สิบ นะครับ เอาง่ายๆคือใช้ อี แปดห้า ได้ แล้วก็ใช้ เก้าหนึ่ง หรือ เก้าห้า ผมจากประสบการณ์ผมนะ ผมใช้ เก้าห้า ตลอดนะครับ เนื่องจากว่าต่อให้ราคาตอนนี้เจ็บห้าสิบ แล้วนะครับ ผมว่าขับได้เยอะกว่าถ้าเทียบกับตัวระยะทางนะครับ ส่วนถ้าเป็น Camry นะครับ Camry จะเติมได้แค่ อี ยี่สิบ นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งข้อมูลที่ผมว่าเปรียบเทียบกันได้ชัดเจนมากขึ้น อันไหนได้เติมน้ำมันได้มากกว่ากันนะครับ จริงๆ คือเครื่อง Accord มันใหม่กว่าดังนั้นสามารถเติม อี แปดห้า ได้ ดูห้องเครื่องครับ รถคันนี้เป็นตัว สองพันสี่ สูบแถวเรียง ดูแลง่ายนะครับ เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับตัวตัวก่อนหน้านี้นะครับ คุณดูนะครับ รถเดิมๆเลยนะ เนี่ยรถน็อตเดิมหมดเลยทุกอย่างนะครับเนี่ยทุกอย่างภายในนี้น็อตเดิมหมดนะครับ ดูได้นะครับเนี่ยยังไม่เคยถูกแกะนะครับ อยากหาเดิมๆต้องแบบนี้นะครับ เนี่ย จริงๆแงะดูได้เลยนะครับ เดิมทั้งหมดนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลย นะครับรถเดิมแบบนี้นะครับ ข้างในต้องสวยแน่เลย มาดูภายในและออปชันทีละคันนะครับ ตัวนี้ Camry สองจุดศูนย์ จี นะ ตัวกุญแจจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าจะเป็นตัวกุญแจที่ยังต้องเป็นเสียบอยู่ มันยังไม่เป็น Push Start เหมือน สองจุดห้า นะครับ คันนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าถ้าท่านพี่ๆทุกท่านอยากได้เดิมนะครับ นี่คือเดิมมากนะครับ หนังเดิมหมดเลยนะ คือเนี่ยคือสภาพเดิมๆของเขานะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ร้อนมาก กุญแจอยู่อย่างนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยได้อย่างหนึ่งคือสภาพครับ เนี่ยสตาร์ทติด ชึ่งเลยนะครับ เนี่ยคุณดูคันนี้ไม่แปดหมื่นแปดนะครับ รถมือเดียวนะครับ หาแบบนี้ยากครับ คุณไปดูในตลาดเลยราคาเท่า ตอนนี้ราคาเท่ากันนะครับ คุณได้รถไมล์แปดหมื่นนะครับ หายากมากนะครับเนี่ย ออปชันนะ จริงๆก็ Camry Accord ก็คล้ายๆกันนะครับ อุปกรณ์ผมว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมันควรมาครบอยู่แล้ว ตัวปิดนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเสียที่เฟืองนะครับ เรามีการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นี่เราเปลี่ยนเฟืองให้ใหม่นะครับ คุณดูนะ เฟืองด้านขวานะครับ คอคอพับกระจกเนี่ย สองพัน นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยอยพวงมาลัยที่มันมีเสียงนะครับ เนี่ยเราสามารถเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ เนี่ยตัวเก่าอยู่นี่ นะครับ ดังนั้นคันนี้เนี่ยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ดูแลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยรถไมล์แปดหมื่นกว่านะครับ คุณดูสภาพนะครับ พวงมาลัยใหม่นะครับ ออปชันก็คือปรับไฟฟ้าหมดนะครับ ตัวนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งพันออโต้หมดเลยนะฮะ ล็อกปลดปลดล็อกนะครับ ตัวนี้เล่นอะไรได้บ้างนะครับ มีปรับโหมดต่างๆ คือผมว่าตัวหน้าจอนะ ถ้าเทียบกับ Accord นะครับ คือมันอาจจะดู แก่กว่าแต่ถามผมนะ อันนี้คือเขาดูคลาสสิกหรูหรานะครับ มันจะค่อนข้างคลาสสิกเลย คลาสสิกตามสไตล์โตโยต้านะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟออโต้เรียบร้อยหมดนะครับ อันนี้ก็จะปรับไม่ออโต้นะครับ วิทยุอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมว่ามันด้อยกว่าหน่อยนึงนะครับ ผมว่าก็ดีกว่าในมุมอีกมุมหนึ่ง คือตัวนี้จะยังไม่มีจอนะครับ แต่จริงๆถ้าคุณอยากติดจอ ผมว่าติดแบบนี้ง่ายกว่านะครับ คือคุณเปลี่ยนจอที่มันตรงรุ่นเป็น ทู ดิน นะครับ เพราะมัลติมีเดียเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมี ดี วี ดี มันมีไฟล์ ซึ่งผมว่าเปลี่ยนใหม่ตอนนี้ถูกกว่านะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าไม่มีจอมาตั้งแต่แรกเนี่ย เปลี่ยนเป็นจอตรงรุ่นเนี่ยจะคุ้มกว่านะครับ ม่านหลังอุปกรณ์ไฟฟ้าตามที่มีใช้ได้หมด นะครับ Camry ตัวนี้จะมีเกียร์จะเป็นสี่เกียร์นะครับ เนี่ยบวกลบตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นสปอร์ตนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็ ข้อดีของมันก็มันเป็นเกียร์ที่ถ้าคุณลากยาวๆ อัตราทดอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ต้นก็อาจจะดีกว่านะ นะครับ นี่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ทุกอย่างเดิมๆอยู่เลยนะครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ book service ทุกอย่างมีหมดนะครับ เช็คประวัติศูนย์ได้หมดนะครับ รถเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับ เบาะ ทุกอย่างเนี่ยเดิมๆครับ เนี่ยคุณดูเบาะ อุปกรณ์ใช้ได้ง่ายหมดทุกอย่างนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ คือเบาะข้างหลังนะครับ จุดจุดเด่นของ Camry ก็คือเบาะข้างหลังจะนั่งสบายกว่าชัดเจนครับ ผมบอกเลยว่า Camry สบายกว่า Accord จริงๆครับ แล้วก็นุ่มกว่านะครับ พื้นที่การ support ดีกว่า บริษัทส่วนใหญ่ถึงเอารถ Camry นะครับ ให้มาเป็นรถผู้บริหาร เพราะข้างหลังนั่งสบายมากนะครับ เวลาผมนั่งนะ นี่ข้างหน้าผมที่ผมเป็นคนขับนะครับ คุณดูขานะ เนี่ยคุณดูการเหลือขาของผมเยอะมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นที่ปรับข้างหน้าขึ้นลงนะครับ พอนั่งตรงนี้จะสบายมากนะครับ เนี่ย นี้ก็จะมีที่เปิดนะครับ ตรงนี้สามารถ เอา ไปเอาของข้างหลังได้แล้วล็อกได้ด้วยนะฮะ เอาตรงนี้ล็อกไม่ได้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู ดีกว่าครับว่า Accord เป็นยังไงบ้าง โอเคครับ มาดูเครื่องยนต์ของ Honda นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ตัวนี้เป็น เค ยี่สิบสี่ ดับเบิลยู นะครับ จริงๆ ใครเล่น Honda จะรู้ว่าเครื่อง K เนี่ยแรงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Earth Dream นะครับ ตัวนี้เป็น สี่สูบแถวเรียงนะครับ สิบหก วาล์ว iVTEC นะครับ ตัวนี้เป็น Earth Dream นะ เป็นเครื่องตัวใหม่เขานะครับ ที่เขาเคลมว่าเขาเป็นเทคโนโลยีที่ปรับปรุงพวกลูกสูบเสื้อสูบนะครับ ให้แบบองศามันประหยัดที่สุดเอาง่ายๆนะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า ดึงดีนะ ผมเป็นคนชอบขับรถคันนี้นะครับ คือ feeling การขับเนี่ยจะคนละแบบ Camry นะครับ Accord จะดึงแบบ firm ๆนะครับ รถคันนี้นะ เรามีการเปลี่ยนยางแท่นเครื่องหมดทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย ปกติมันขาดหมดแล้วนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ไดสตาร์ทเราเปลี่ยนแล้วนะครับ สายพานนะครับเราก็เปลี่ยนให้แล้วเนี่ยสายพานเราเปลี่ยนให้แล้วนะครับ คือรถเนี่ยพร้อม service ได้เลย เดี๋ยวเราไปนั่งในรถแล้วจะรู้เลยนะครับว่าเออเวลาสตาร์ทเนี่ยรถมันเป็นยังไงบ้าง รถมันพร้อมใช้นะครับ รถไม่มีสั่นเลย กุญแจรถนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว keyless แบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถกดอีกทีหนึ่งเพื่อเปิด เนี่ยเพื่อเปิดได้นะครับ ภายในนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็นสีบรอนซ์เนี่ยตัวนี้เป็น easy entry เห็นไหมครับ พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยปิดใหม่นะ ให้เห็นให้เห็นใหม่อีกทีนะครับเนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ย คือมันขึ้นมารอตาม position ที่เราที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าสีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้ข้างในจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งหนังเดิมๆสวยๆเลยนะครับ รถคันนี้ผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยภรรยาผมแทบไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวสตาร์ทรถกันนะครับ กุญแจอยู่นี่นะฮะ นี่ครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ ถ้าปกติถ้าคนที่ถ้าคันที่มีปัญหาเรื่องยางแท่นเครื่องนะครับ มันจะสั่นชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ผมเพิ่งเอารถคันนี้ไปให้ช่างเช็คทั้งหมดเลยนะครับ มีบิลซ่อมมาหมดทุกอย่าง อย่างแรกออปชันที่ได้เยอะกว่าตัว Camry นะครับ ก็คือ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้มี Paddle Shift นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Cruise Control ตัวนั้นก็มีนะครับ แต่ตัวนี้จะมีออปชันที่เยอะกว่านะครับ ตัวนี้พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นซอสต่างๆตามวิทยุนะครับ อย่างแรกก็คือตัวจอนะครับ Accord เนี่ยจอจะดู modern กว่านะครับ จริงๆ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะฮะเนี่ย ถ้าเราใช้สีเขียวนะครับ ขับในโหมดต่างๆเนี่ยสีตัวนี้จะเปลี่ยน นะครับ คันนี้ไมล์แสนหกนะครับ ตัวนี้ Econ นะครับก็คือมาปรับโหมดการการฉีดน้ำมันของปีกผีเสื้อนะครับ เอาไว้ง่ายนะครับ วิทยุนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุจากโรงงานที่ได้ออปชันได้ครบสุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ Airbag จะให้มาเยอะสุดนะครับ รู้สึกรถตัวนี้จะเยอะกว่า Camry นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ออปชันทั้งหมดใช้ได้ปกตินะครับนี่ นี่ นะครับ เปิดปิดได้ปกตินะครับ ปรับได้ปกตินะครับ ปรับขึ้นลงได้นะฮะ นะครับ แล้วก็มันเปลี่ยนตามเมมที่เราเมมไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเมมสองระดับนะครับเนี่ยเซตได้นะครับ หนึ่งอย่างที่ผมว่ามันสู้ Toyota ไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือ All Auto นี่แหละครับ Toyota เป็น All Auto หมดนะครับ ตอนนี้ Auto ฝั่งเดียวนะครับ ข้างในที่เก็บของนะครับ ก็สะอาดแล้วก็กว้างเนาะ ผมว่ากว้างเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ Paddle Shift นะ ไฟออโต้เหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งอย่างคือตัว Push Start นะครับ ตัวนู้นไม่มี Push Start นะครับ จอตัวนี้จะจอ modern กว่านะครับ ตัวนี้จอเนี่ยจะสามารถมีทั้งหมด สาม จอเลยนะครับ จอกลาง ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเมนูต่างๆนะครับเนี่ย current drive นะครับ เวลาต่างๆ display ต่างๆนะครับเนี่ย audio setting ต่างๆ ซึ่งมันค่อนข้างซึ่งค่อนข้างปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนี่ยปรับ info นะครับ จริงๆ สามารถปรับเป็นรูปหน้าท่านหรือเมียท่านก็ได้นะฮะ ถ้าท่านรัก ถ้าท่านรักเมียท่านมากนะฮะ เครื่องเสียงดีมาก ถ้าถามผมถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับราคาเท่านี้นะครับ ถือว่าเพียงพอแล้วนะ จริงๆ ผมแนะนำตัวนี้ก็พอนะครับ ถ้าเป็นตัวที่มี map เนี่ยจะใช้ยากกว่านี้นิดนึงนะครับ มี ยู เอส บี iPod นะครับ Bluetooth Audio นะครับ ครบทั้งหมด นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยพอ back ตรงนี้มาเป็นเมนูนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะปรับซอสต่างๆนะครับเนี่ยเป็น touch screen เหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งก็ง่ายดีนะครับเนี่ยโทรศัพท์นะครับ กดโทรตรงนี้ได้เลยนะฮะ ข้อดีของ Honda ผมว่า Honda กับ Toyota เนี่ย คือ แอร์เย็นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์สองโซนนะครับ มี sync ด้วยก็คือซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นที่เก็บของนะครับ ก็จะเหมือนกับ feeling เหมือนกับ ทาง Toyota เลยนะฮะ ทุกอย่างนี้ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติห้า speed นะครับ แต่ตัวนี้จะปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็ถ้าจะใช้ก็คือปรับ Paddle Shift ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ใส่ชาร์จเนาะ นะครับ เบาะตรงนี้ก็มีปรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Feeling หนังนะครับ เบาะหนัง Camry นุ่มกว่าครับ แต่ Accord จะ firm กว่านะครับ เดี๋ยวมานั่งดูข้างหลังครับว่าอันไหนสบายกว่ากัน จากที่ผมบอกนะ จริงๆพื้นที่สัมภาระนะครับ ตัวรถเนี่ยเขาบอกว่าทาง Accord จะใหญ่กว่านะครับ แต่ข้างในผมว่า Camry ใหญ่กว่านะครับเนี่ยลูกค้า อันนั้นเหลือเป็นเหลือเป็นกองเลยนะครับ ข้างหน้านี่ผมนั่งนะ ตัวนี้จะเหลือสั้นกว่านะครับ แต่ก็สบายนะ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ให้มาอำนวยความสะดวกได้หมดนะครับ ตัวนี้จะปรับ นะครับ เบาะมีแอร์นะครับ มีปรับข้างหน้านะครับ เนื่องจากคันนี้ข้างในเป็นสีดำนะ มันก็เลยจะดู modern ไปนิดนึงครับ อันนี้จะปรับไปข้างหลังได้นะครับ ข้อดีก็คือล็อกได้ด้วยนะครับ ซึ่ง Camry ล็อกไม่ได้เนาะ ม่านไฟฟ้าก็ใช้ได้ปกตินะครับ ภายในข้างหลังเนี่ยไม่โทรมเลย เดี๋ยวไปดูครับ รถสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ถ้าคุณมีงบประมาณ ห้าแสน กว่านะครับ เรามี option ให้คุณเลือก สอง ทางนะครับ ซ้ายมือนะครับ Toyota Camry ตัวนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้รถมือเดียวนะครับ ไมล์ แปดหมื่น ผมบอกเลยว่าหาสภาพแบบนี้ยาก ราคาเราเคยตั้ง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ วันนี้ราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขวามือของเรานะครับ เป็น Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบสาม เหมือนกัน ไมล์แสนหก คันนี้ service ครบมาหมดแล้วนะครับ เรามีเปลี่ยนบิลล่าสุดให้ดูนะครับ สองหมื่น กว่าบาท อย่างที่ดูข้างในนะ เราเปลี่ยนอุปกรณ์ที่คิดว่าต้องเสียหมดแล้วนะครับ ไดสตาร์ท Accord ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องระบบไฟ เอ บี เอส พวกนี้เราเช็คหมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะยางแท่นเครื่อง ห้า ตัวนะครับ สายพานช่วงล่างเราทำมาหมดแล้วมีบิล สองหมื่น กว่าบาทนะครับ พร้อมใช้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ วันนี้ลดเหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ คุณคิดดูอันนี้คือพร้อมใช้แล้วนะ ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ทั้งสองคันพร้อมใช้หมด คันนี้มีเพิ่งเปลี่ยนยอยพวงมาลัยนะครับ แล้วทำช่วงล่างนะครับ ส่วนใหญ่ Camry ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงเหมือนที่ผมบอกเรื่องการดูแลรักษา แล้วก็การขับเคลื่อนนะครับ สองคันนี้แล้วแต่คุณเลยครับ คุณตัดสินใจ ถ้าสนใจทั้งสองคันครับ รับแลกรับขายอยากฝากขายครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่ห้า หกสองสองสอง ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าศูนย์แปด สองศูนย์สองหก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โนเนมด้วยนะครับ โนเนมดูในสถิติเนี่ยมีคนไม่กดติดตามโนเนมอีกเยอะมากนะครับ อย่างน้อยพิมพ์เป็น เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้โนเนมนิดนึงนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ให้พี่ๆดูนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องโนเนมนะครับ แล้วก็รถพร้อมใช้ทั้งสองคัน อยากให้เรารีวิวรถอะไร เอาอะไรมารีวิวมาซ่อมให้ดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย